โอ้ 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 โอ้
คันสันมาที่ก็ขออนุโมทนานำกับหลวงพี่ ขอให้หลวงพี่สำเร็จ
ผิดแล้ว มันเป็นหลวงพี่แล้ว
ฝนตกบ่พักยกที่คุณเหลา บ่ตกสติ <laughs> ผู้อยู่กลางเดินมันเปียกแล้วเนี่ย
สองประเสริฐลูกเจ้ารีบมาเว้ากราบทูลีกันหาชาลี ขึ้นมาจากสระเดี๋ยวนี้ลูก ทำไมต้องหักป้องทองล่ำศรัทธาของบิดาเจ้าด้วย ขึ้นมาจากสระเดี๋ยวนี้ลูก แค่นี้พราหมณ์เขากตาหน้าว่าพ่อนี่เป็นศรัทธาหัวเต้ามากแล้ว
อิหยังน้ำเตะ แกะแม่เอาออกแม่ อิหยังนี่